วันหยุดกับฝุ่นเยอะแบบนี้ ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน แวะมาหลบฝุ่นที่ธาราอีซูซุสำนักงานใหญ่กัน
วันเสาร์ที่ 23 มีนาคมนี้มาร่วมกิจกรรมดีๆ แล้วก็บริการสุดพิเศษ
พบกับกิจกรรม First Car Workshop การอบรมการดูแลรถและเทคนิคต่างๆ
พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษเมื่อลูกค้าเข้าศูนย์บริการ ส่วนลดอะไหล่แท้สูงสุด 15% ฟรีตรวจเช็ค 8 ระบบสำคัญ ครอบคลุมถึง 30 รายการสำหรับรถเล็ก และ 10 ระบบสำคัญ ครอบคลุมกว่า 50 รายการสำหรับรถใหญ่ค่ะ
จองรถภายในงานลุ้นรับเครื่องฟอกอากาศ หรือบัตรกำนัลมูลค่ารวมกว่า 100,000 บาท พิเศษมอบสุขทั้งตระกูลสำหรับครอบครัวธาราอีซูซุรับส่วนลดสูงสุดถึง 28,000 บาท
กิจกรรมดีๆ แบบนี้มีเฉพาะวันเสาร์ที่ 23 มีนาคมนี้เท่านั้น แล้วมาพบกันนะคะ